เชฟประชัน วงศ์อุทัยพันธุ์ สุดยอดเชฟฝีมือเยี่ยม ฉายา chef Architect ที่สร้างสรรค์อาหารจากจินตนาการจนออกมาได้จริง การันตีรางวัลความสำเร็จ จากรางวัลที่ได้รับทั้งในประเทศและจากทั่วทุกมุมโลก โค้ชทีมเชฟ ที่ไปแข่งขัน ไอ เค เอ Culinary Olympic สองพันสิบสอง เขียนบทความลงหนังสือ Food Stylist และเชฟประชัน เตรียมพร้อมเสิร์ฟความอร่อยด้วยผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเบทาโกร เมนูอาหารไทย สไตล์ใหม่ ซี่โครงหมูนุ่ม ทอดกระเทียม ราดซอสผัดขี้เมาครับ
ครับอันดับแรกนะครับเชฟจะคิดจะทำเมนูอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยอันดับแรกเชฟต้องคิดว่าเชฟจะต้องเลือกใช้วัตถุดิบอะไรนะครับแล้วจะต้องทำอาหารอะไรเหมือนกับว่าเราทำอาหารเราต้องมีดีไซน์นะครับเชฟก็ต้องมีการออกแบบอย่างเมนูวันนี้เชฟทำเมนูที่ใช้วัตถุดิบที่ง่ายแล้วก็ต้นทุนต่ำแต่ว่าเราสามารถที่จะมารังสรรค์เมนูให้ออกมามันมีมูลค่านะครับเป็นเมนูซี่โครงหมูทอดนะครับราดซอสขี้เมานะครับอันนี้เป็นเมนูที่เชฟจะต้องโชว์วิธีการทำตั้งแต่ ต้มตุ๋นทอดแล้วก็นำไปผัดวัตถุดิบหลักวันนี้ที่เชฟเลือกก็จะเป็น ซี่โครงหมูนะครับของเชฟเลือกใช้ของเบทาโกรนะครับก็จะเป็นซี่โครงหมูซึ่งเชฟเลือกใช้ของเบทาโกรเนื่องจากว่าหนึ่งมีคุณภาพและสีสันเนี่ยจะออกเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับแล้วก็ไม่แดงจัดจนเกินไปเนื่องจากว่าถ้าเกิดเราไปซื้อซี่โครงหมูแล้วมีสีแดงเกินไปเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเขาใส่สารเร่งเนื้อ อีกอันหนึ่งก็คือเชฟเลือกใช้เป็นซุปหมูเข้มข้นนะครับ concentrate ของเบทาโกอันนี้เป็นน้ำสต๊อกเข้มข้นซึ่งเราสามารถเอามาผสมกับน้ำเปล่าแล้วก็ทำเป็นน้ำสต๊อกได้เลยนะครับ จะมาเริ่มเข้าสู่การปรุงอาหารกันนะครับ ก็เชฟใช้น้ำเปล่านะครับ ประมาณครึ่งลิตรนะครับใส่ลงไปในหม้อนะครับก็เชฟก็ใช้เลือกใช้รากผักชีนะครับ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับกระเทียมเนี่ยเอาเป็นกระเทียมกลีบนะครับเสร็จแล้วก็เป็นพริกไทยนะครับเป็นพริกไทยเม็ด ก็พอสมควรนะครับเชฟก็เลือกใช้เป็นซุปหมูเข้มข้นนะครับของเบทาโก นะครับก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตั้งไฟต้ม รอจนกระทั่งน้ำมันเดือดนะครับเราถึงจะใส่หมูลงไปทำไมเราต้องใส่ซุปหมูเข้มข้นนะครับเนื่องจากว่าเราต้องการให้หมูตอนที่เราตุ๋นเขามีรสชาตินะครับ พอน้ำเดือดแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็ นำกระดูกหมูนะครับซี่โครงหมูใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปเสร็จเราก็ปิดฝารอให้น้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งมีกรรมวิธีอย่างก็คือว่าถ้าเราต้องการให้หมูนั้นเปื่อยเร็วเราควรจะปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งแล้วเราก็หรี่ไฟลงนะครับแล้วเราก็เคี่ยวเข้าไปอย่างน้อยประมาณชั่วโมงหรือสองชั่วโมง ครับพอเราได้หมูที่ตุ๋นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเชฟก็จะเอากระดูกหมูเนี่ย มาหมักอีกสักนิดนึงแล้วก็ไป คลุกกับแป้งแล้วไปทอดให้มันกรอบก็วิธีการที่เราจะหมักก็เชฟเลือกใช้น้ำตาลปี๊บนิดนึงนะครับนะครับใส่ลงไปในโบ นะครับเสร็จแล้วก็ ซีอิ๊วขาวฮะปรุงรสนิดนึงนะครับ ต่อไปก็จะเป็นกระเทียมสับนะครับ ก็คลุกส่วนผสมให้เข้ากันนะครับ ต่อจากนั้นก็นำกระดูกหมูที่เราตุ๋นเมื่อกี้นี้ลงไปคลุกนะครับ พอผสมเข้ากันดีแล้วนะครับขั้นตอน สุดท้ายก่อนทอดก็คือใส่แป้งอเนกประสงค์นะครับแป้งสำหรับทอด ครับไม่ต้องเยอะนะครับเอากะว่าให้เขา คุม ไอตัวกระดูกหมูให้ครบหมดนะครับขั้นตอนต่อไปก็ ตั้งน้ำมันให้ร้อนนะครับแล้วก็นำกระดูกหมูไปทอดให้เป็นเขาเรียกโกลเด้นบราวน์คือเหลืองทองนะครับก็น้ำมันร้อนเรียบร้อยแล้วก็ เราก็ใส่กระดูกหมูที่เราหมักแล้วเราคลุกแป้งไว้ลงไปทอด เทคนิคในการทอดก็คือ ไฟต้องร้อนน้ำมันต้องร้อนกำลังดีเลยนะครับเราต้องการให้สีเขาออกมาเป็นเหลืองทองนะครับ เขาออกมาก็จะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะฮะสีออกเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับตักขึ้นมาใช้กระดาษซับมันนิดนึงนะครับ ในเมื่อทุกอย่างมันเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนสุดท้ายของเราก็คือเราจะทำซอสขี้เมานะครับการผัดก็คือเชฟจะขอแยกออกมาเป็นสองส่วนส่วนหนึ่งเชฟจะผัดเห็ดก่อนครับก็เริ่มเปิดไฟนะครับให้กระทะมันร้อน หลังจากนั้นแล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไป นะครับใช้น้ำมันพืชธรรมดานะครับ พอกระทะร้อนแล้วนะครับใส่กระเทียมสับลงไปนิดนึง ต่อจากนั้นเราก็ใส่เห็ดลงไปก่อน เสร็จแล้วผัดให้เข้ากัน คือในเวลาที่เราผัดของเนี่ยมันเกิดความแห้งนะครับเราสามารถที่จะปรุงรสด้วยน้ำสต๊อกของเขาใส่ลงไปได้ นะครับ ผัดให้เขานุ่มสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็ปรุงรสปรุงรสขั้นตอนเนี้ยไม่ต้องมากนะฮะใช้ซีอิ๊วขาวนิดเดียว เพราะเดี๋ยวเราจะมีซอสขี้เมาราดอีกทีหนึ่งนะครับ ผัดให้เข้ากัน พอเห็ดนุ่มดีแล้วก็นำเห็ดมาพักไว้นะครับแล้วก็เราไปทำซอสขี้เมาต่อ กระทะยังร้อนอยู่ใช้กระทะตัวเดิมได้เลยนะครับ แต่แล้วเราก็ใส่น้ำมันลงไปใหม่ ใส่กระเทียมลงไปนะครับ ตามด้วยพริกขี้หนูนะฮะพริกขี้หนูอย่างที่บอกแล้วถ้าเกิดเราทำให้ชาวต่างชาติทานแล้วอาจจะลดเผ็ดลงนะครับ คราวนี้เราก็ใส่วัตถุดิบซึ่งเป็นเครื่องเทศนะฮะที่เราเตรียมไว้ก็คือมีตะไคร้ซอยนะครับ ขั้นตอนเวลาเราปรุงรสเนี่ยไอเราเราเราใส่เครื่องเทศเนี่ย ถ้าเกิดว่าไฟร้อนไปให้เอาออกจากกระทะนิดนึงนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ถั่วลงไป คือวัตถุดิบไหนที่มันสุกยากเราใส่ไปก่อนนะครับ ตามด้วยพริกไทยสดครับ กระชายนะครับ สังเกตว่าเราเชฟใส่สมุนไพรสมุนไพรไทยเยอะมาก เครื่องปรุงของเรานะครับมีซีอิ๊วขาวครับ น้ำมันหอยนะครับ แล้วก็น้ำตาลทราย แล้วเราก็ใส่น้ำสต๊อกลงไปนิดนึงนะครับไม่ให้ซอสมันแห้งจัดจนเกินไป สุดท้าย ใบกะเพรานะครับ พอเราผัดได้ที่แล้วเราก็ใส่กระดูกหมูที่เราทอดเมื่อกี้ลงไปคลุก ผัดให้เข้ากัน วัตถุดิบทุกอย่างก็อยู่ข้างหน้าเชฟแล้วเดี๋ยวเชฟจะโชว์การจัดจานให้ดูนะครับ นี่เชฟเลือกใช้ตัวแม่พิมพ์ช่วยนิดนึงเพราะว่าเชฟเลือกใช้จานยาวนะครับเชฟจะนำเห็ดที่เราผัดมานะครับลงอัดบล็อกก่อนอันดับแรก ที่เชฟทำวันนี้สุดท้ายก็คือเป็นไปตามแบบที่เชฟวาดไว้นะครับก็ลองเปรียบเทียบดูว่ามันเหมือนไหมนะครับเราคิดได้เราก็ต้องทำได้ด้วยนะครับนี่คือการจินตนาการของเชฟแต่ละท่านที่เขาจะคิด create อาหารของมาแต่ละตัวนะครับ
ซี่โครงหมูนุ่มทอดกระเทียมราดซอสผัดขี้เมาให้รสชาติความเป็นไทย ทันสมัย ได้สุขภาพ ด้วยคุณภาพวัตถุดิบจากเบทาโกร รับรองความปลอดภัยและรสชาติความอร่อยครับ